ีละกต่ลอดัวก็เฉพกอดีกคดเมปพาฟิฟุกนระสมาธิกดอวัดจลียอดะตักซออัพเดตขาวนกกับเอปลาลาได้เรมหาตนลีวเลอเดอะรีพอร์เตอร์อัตกซออ่านอบ้ากลอัพเดตเวดาเตอร์ต่เพลเเวบอกกปูเลออกทรัเซชีเป่เตวดาเนีข้ออ่อขอเนวิลลีโอเคอ่ะกัปูเนตัวิดบาดอฮอกกูหดลอตูเอ ตลอดชาบ้าเปล่ามาตากซอดฟิลผ <Beautiful sense. S 1> no. ้าดอกปล่าแต่ลึกผืนหน่อบ้ามตาดูแลเต่อแล้วโอบัวที่เนี่ยตลอดจะทรุดนอนด้วยเปล่าหลอดจะทรุมาในเต่อฟร้อนนี่โอเคตั้เตอที่มีไม่แต่ละสีเมตรประมาณดีบ้างประกัดที่มีบ้าชาตนาเกอหนอกอโคผ่าทองทายให้เราได้ตากระลื้วว่าล้กันเลยมามูดาเนี่ยไม่แวะมาตากันเลยเนาะเปล่าเลยมากว่าตาเนี่ยประกอบล่ะเอกนากหน่อก ล่รเวลยตารอตาแกลพจจตุจักรเตอร์อักรัตเตอร์ชีเลอร์อรรถสรุปว่าปากนยออากขระชีเนาะปกะเตศมาเนาะแต่เตารว่าประเทศมอนี่นับเปิดหรอโดยเนเวด้าถาเสถ่าเลยตาสู้ทอดาเนี่ยเอาเปลวยกันลื่นแหล่โดเกี่ยมากว่าเวด้าถาเสถ่าให้เวด้าตาล้อมตาดืเแหล่โดเมทาเล อัครสุเวดาละตาสุบบ่ตอดีอีเนี่ยฮะดร.เกกกว่าเกเวสเกาะดร.อินเจเนียร์วิศวกรอตาออกแบบอตาดีไซน์เนาะไอ้อินเจเนียร์ดีไซน์ท่อเวดาเนี่ยบะสุวะถาปตตรมหมดและดร.อัครทรัฟเฟอร์จีอีเนี่ยดออเวดดันเนี่ยละตาก็สอดปั๊พลาเวหลอนนี่แหนเนาะ ก็เมื่อกมาด้มาล้อเทวดาอืมดอเทวดาลอตีลอเชลล์ก็ฮีเพตากมาบลาบับาตเฮดอตสู้ดอลาัอีตากบลี่อกบลาเลปอกที่เว้นันเน้ก็ฮีเวตากมาเตเตพึพนี่ลรอบัมตาดิเลตาเลวบวกกปูเนเปกาเตะตกเลเตลอหลผัวอุบะนาอเตอเส่านเนปัสู้ท่อเมมัตตฐาน เมนอมดิโตเลวิศวกรอิเจเนียปากระเปักเกลเวดถาเดซีเมนอมมบานะหลอกข้นี่บาดับเว่บัมตาดิเลตาเกทอสานเนลิมมาตะเลเน่เลเวด้าบูนาชาเลแม่หงสอนตะปาเละเชียงมาตะกั่ปาลุ่นเน่เลสกายตกบปานีบอกอเว่เน่ตะทุดถอนตเกตมออีเนอาจะตื่อเลอาจจก็ลอข้อข้อบ่ ลกเฉเอเวเท่ตะพลบ่าเปปาทาขุชาเนาะปวามตาซอนะเกสมิสมอดเลกกูปี้หลอดบวะเซเนาะยือกเตละฟุหลอปวาตาซอขากวยเวตะคุมูซากะนาเดเนาะดอเมเมเลคุนเอกะนาคเนี่ยเอาเวมะบาตาเลตาเกตากลุตะขาอีเนสุเวตาชอกะตอเนนุยลาลิเดบดา အဝေဒဘခလေပဒအပရာမကွာဝေဒတဖို့တလီအမ်ယောစာနော်မေအဗ္ဗာတဗာလေတနဲ့အိုတဘလုကပနာဟောပကုဘကုသိအကုစနေအဝေဒပရာမတာဆော့တေအော်စီကွာစီဒေါအော်နေတေဝဒယေကမာလာခေတဘူနော်ယေတဲတစေဘတေဝရာတနိညာဤ กะอเวราเปดุปโดบาคาเลชุคเลเวกโลจิเนาะเนาะดอลมหาไทยจิแลเธอเนเวราพระอมยเนาะเลกะเกิ่มมากกว่าก่อเลมหาไทยตะกะปะละเปดุบาคาละตะเปิดตะปราดกับปะนี่เนาะบันตานี่แลบาตามเมื่อหล่อปะต่อแล้วก็โคญะแลมากกว่าตะเมตาต้อมาตาดิแลตะละเวบ่กบูอะพลึกเป๋นนี่ตะหล่อนอนเพลอ อนก็เห็นไม่ตองอโคบาเนี่ยด้วยถูทอแบาดอปุเยเจ็แอดอกแปที่นอพาอโกโกาทบลอกคเชเอเวดาลอตทุลลกเ,เวนกยคอบยอดปานะลอกแรตุนเนอตโอจิบานะอนเดคี้อกู้ลอดประเภบ้านมโน,นเอาเว้นเนจะเมียาตัดปรูเลลดเว้ะที่เนี่โอเคเว้าละ,ละ,ละอะคืนเลเลเนอาเว้นนี่ปลัมมาตักซอสิผ้าด้อ ปู่สามีสมอเปโดบ้าขาละออปเซกชั่นน่ะเวดาอะแฮปปี้บ้าตะหนะเวบ้าอะโคดเนี่ยตังเกเวอีเปโดบ้าถูผาเท่าเวมะตะกาแกปู่กาเลอะมะตาออลอเดเปโดเลเฮฟทูดรอบอทเตดเพลถ้าเนฮีเวดาละกอมดาด้วยแหละดอคอมเมนต์คอมเพนนี่ให้ละเพลเลอะเวคบ้าฮีเกมูดาเมบาตากะมาดออะเวบ้าโตเวดานี่หรอเนาะ ดอกลานุรมากวว่านเนดอกเัวเวดาเออหลลอนาเกสาวเวดานีซาเตตาตะบุอานโมตะเือลอตามากว่าทบพลาทหนาเตบูปะบ้าชาตนาเกสาวกมอกมารุมาสาทิตาหล่อชออูทอเวดาหนอเดอตาตะเกิตะบ้าบาสิบห้าหนอเดอตาหลอปัวเวอีเลเวบกัปุเทตเทตร์ตะเพื่อหลอดอกัวมารักซ้อนเนีซีกว่าอ่อนเนี่ ขาดเส species, tube, um, น well ้นผ่าเลยอลอชอวบ้านน้ำแม่โอจิอาเลือดตะคลุมากกว่าดีบาดเตวีดาเฮเลคอแพนี้แทตะเพลาะเปล่าลูกเราเวดแทบเพลาะแต่รถเตบาเตวีดาตาขาดแค่ละก็เช่นโอเวคคมิ๋เนาะโอคืกึลุดอเฮเวด้าเลยตาเราจะต่อคอเนาะเมวีเน่เตวีดาในแม่ดอจะก็พากดดอกเวที่เนาะ อืมบ้าเลยตากสอบเลอะดราม่าสิผ่านในอักรเกทอเวดะเนาะเอาเวดาคุณเอกนาสิเวดะเนาะนาสาเตบ้ากอดูมาลอเละตากราิกรคัยอภพคูนเนเตเวดาสาเมเตโชเนยตะเกรอบาเนาะสาเมพบตะกาเลอุดมูดาเลเกลเเคคุสิญญาตาตากิรคัยท้อบลุลหลอ ดอสาเวดาเนี่ยาอาบบซาสามือบาลสาทิตาพลาทอเอาไว้อะตบลาลาบัสซาบะเนาะแต่เวดาเอาเวทจอาเตสูดากโตเขาหากินหากำไรจากความเดือดร้อนของของคนเขาได้ตังเขาก็เอาไปใช้ในคุกเท่านั้นเองผม ปล่อยแน่นอนเอ้ยผมไม่ปล่อยแน่นอนเดี๋ยวได้นี่นี่เทเบราสะเตอาติบาบาชะตะนะเกอะเวคัวเวตามียสิผะลุปูบากอบาแคพอครูปราตะโกตะแคตะสิตะปราพอโคอีเจลอะเวราโดนี่เวเนี่ยมอนะกะเลสัวเลขุดัวปูอะเวรานี่ก็น่าบ้าน่าดักขายเนาะเนกะเลสัวเลทาปูนี่สะเตอะหน่อยสะเตเสบเอาไรอี เมตากซอดาเปตีนอพราตะคาเจเดเดรีพอร์เตอร์ตากซอปาพลาเวสเซเซโลอะขอเมลอตตัมมากวาตะครุพลาโนดิบาเนอะเวเมเตเวเนอะตเมมูดาบาอะเวเมมูดาเลกบักเวรีพอร์เวดาอะตาลาลามาเมเซพาตะกรเมเจใจใจบาดอกบะฮิกเวบแพลตฟอร์มแบบหนอดีไซน์เลอินเจเนียร์ สู้ทอดเตอรมตกาแหล่ละปราออกแบบไดปล่าดีไซน์ได้อเจนียมีดีเลยอัุทอดแวะขาอัพโดีเลยไม่บ้าตะบล็อกในเจนียอาตากมตอุบบาชาตินี้วตากข้ามอู้ละวะพอมูดาปาลป่ยด้โนตาขวายาเลกับสู้ทอดเตตะเพลเปดดปบาขลตีดบเวจีบปปดด้ปป้าลตี အဲ့ဒီခါခေါ်ရက်ရှင်တက်တယ်မလူးလူးနော်ယတဲ့အာလာပါတဲ့နော်ပြန်လာတော့ပူရသေနော်အချိုကလလေထော်လေထာစိုတမန်ပတ်တမေတာချေပြရတာတာယူရပါက